สวัสดีครับวันนี้ Top Solar Cell นะครับ ก็มาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มาติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ที่วัดแห่งหนึ่งที่ กาญจนบุรีนะครับ เป็นวัดที่อยู่บนนะครับ อยู่บนแพ จำนวน 14 ลำนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นพื้นที่หน้าวัดนะครับ อันนี้เป็น กุฏิของหลวงพ่อนะครับ การเดินทางเรานะครับ เราเดินทางจากจุดนู้นมานะครับ โดยประมาณนะครับ30 นาที ที่จะเข้ามาถึงหน้าวัดนะครับ เดี๋ยวให้ชมพื้นที่รอบๆก่อนนะครับ นะครับ ก็การเดินทางเข้ามาเราก็จะเป็น เรือขนส่งนะครับ ก็จะมี ทีม พี่ๆนะครับ ที่ อยู่วัดนะครับ ไปรับเรามานะครับ โดยนั่งเรือมา ตามคลิปนี้เลยนะครับ <coughs> นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เรา จะให้ไปดูการติดตั้งระบบเดิมเราก่อนนะครับ ก็คือระบบเดิมของ ทางวัดนะครับ ก็ หลวงพ่อบอกใช้งานมาโดยประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับ ในกับ เกี่ยวกับระบบเดิมนะครับ ก็ใช้เป็นแบตเตอรี่ น้ำของ ระบบ 48 โวลต์นะครับ แต่ตอนนี้เช็คแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ก็ เจ๊งหมดแล้วนะครับ นะฮะทางหลวงพ่อจึง ติดต่อให้ทีมงานเรานะครับ มาติดตั้ง ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ โดยจัดทำนะฮะขึ้นแผง ไปอยู่ที่แพลำใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจุดการติดตั้งใหม่นะครับ ทาง Top Solar Cell ก็เลยนะครับ ทำเป็น ระบบแผนสำรองให้กับทางหลวงพ่อด้วยนะครับ โดยนะครับติดตั้งระบบเดิมนะครับ แล้วก็เอาชุดเก่าของหลวงพ่อนะครับ เข้ามาเชื่อมโยงเป็นระบบการไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นแผนที่ 3 ก็สามารถที่จะใช้นะครับ เครื่องปั่นไฟเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยว ทางเรานะครับ จะพาเข้าไปดูนะครับ ในการติดตั้งของ ทาง Top Solar Cell นะครับ <coughs> อันนี้อยู่บนแพเลยนะครับไม่มี ฝั่งให้เหยียบเลยนะครับนะฮะอยู่บนแพนั่นเป็น ด้านหลังของวัดนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นตลิ่งพร้อมที่จะขึ้นของกลับแล้วนะครับพร้อมที่จะกลับบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นนะฮะ เป็นแพ เป็นแพของ ญาติโยมที่จะมา เข้ามาที่วัดนะครับ หลวงพ่อก็จะแยกออกไปให้เป็น <coughs> เป็นโรงพักนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีนะครับพื้นที่ให้อาหารปลานะครับ เดี๋ยว ทางเราเข้าไปดูพื้นที่การ ติดตั้งกันนะครับ อันนี้ <coughs> นะครับ อันนี้ก็ วันนี้เป็นวันที่ 20 นะครับ ก็โดยเวลา นะครับ 7:30 น.นะครับ ก็ทางเราก็จะมารีวิวส่งงานให้กับทางหลวงพ่อนะครับ โดยนะครับก็คือ ชุดใหม่นะครับทาง Top Solar Cell ก็ติดตั้งเป็นระบบ 48 โวลต์ นะครับ 5.5 กิโลวัตต์นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ 5.5 กิโลวัตต์เป็นระบบ 48 โวลต์แบตเตอรี่ ลิเธียมเป็น 48 โวลต์ 200 แอมป์หรือ 10 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ติดตั้งตู้ combiner นะครับ นะฮะชุดเซต 5 กิโลวัตต์เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับทาง Top Solar Cell นะครับ ก็ได้นำ อินเวอร์เตอร์ชุดเดิมของหลวงพ่อนะครับตัวนี้เป็น 48 โวลต์นะครับ เป็น หม้อแปลง เทอรอยนะครับ 48 โวลต์ 2,400 วัตต์นะครับตัวนี้เป็น ยี่ห้อของ Everest นะครับ เสร็จแล้วในส่วนMPPT Charger ตัวนี้นะครับทาง Top Solar Cell ก็ได้นำมาให้หลวงพ่อด้วยนะครับเพราะว่า ในระบบชาร์จตัวเดิมนะครับเป็นระบบเก่านะครับชาร์จไม่ดีนะครับทาง Top Solar Cell ก็ได้นำเข้ามาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับก็คือตอนนี้บนหลังคานะครับ ในเซตของ 5.5 กิโลวัตต์นะครับก็จะมี แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด 16 แผงนะครับ ในส่วนชุด backup เนี่ยนะครับชุด backup ชุดสำรองเนี่ยนะครับก็มีอยู่ที่ 4 แผงนะครับเป็นแผง 250 วัตต์นะครับจำนวน 4 แผงนะครับ ตอนนี้โดยเวลาประมาณ โดยเวลาประมาณ 1:35 นาทีนะครับตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์ของชุดสำรองนะครับโดน ได้ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่1แอมป์นะครับตัวนี้เป็น MPPT ชาร์จนะครับ MPPT ชาร์จ60แอมป์นะครับ ก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ แบตเตอรี่กดตะกั่วน้ำนะครับก็คือ ที่เราเช็คดูได้ก็คือเหลืออยู่4ลูกที่พอใช้ได้นะครับ ก็โดยประมาณ10 12โวลต์13โวลต์เป็นบางลูกนะครับ11โวลต์อะไรเงี้ยครับก็เราก็เอาตัวที่ดีที่สุดนะครับมาไว้ให้หลวงพ่อนะครับแล้วก็เดินระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเดินระบบใหม่ทั้งหมดนะครับเราเอาตัวนี้นะครับมาผลิตไฟแทนการไฟฟ้านะครับ มันทำแทนการไฟฟ้ายังไงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำระบบแผนสำรองที่3ให้หลวงพ่อก็คือนะครับ สามารถที่จะต่อนะครับ ตัวนี้ครับสามารถที่จะต่อเครื่องปั่นไฟได้นะครับ ต่อเครื่องปั่นไฟเข้าได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอานะครับpower box ของเรา เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับเพื่อจะทดลองให้ทางลูกค้าได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไว้ก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูสถานะหน้าตู้ของตัว อินเวอร์เตอร์กันนะครับ ตอนนี้ โดยประมาณ 7:30 นเนี่ยนะครับ แผงผลิตไฟนะครับ แผงผลิตไฟได้โดยประมาณ นะฮะ260 วัตต์นะครับ260 วัตต์นะครับณตอนเช้านะครับโดยที่ไม่มีแดดนะครับเดี๋ยวขอถ่ายไปให้ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีแดดเลยนะครับ นะครับ นี่ครับด้านหลัง นะครับไม่มีแดดไม่มีแดดเลยสักนิดหนึ่งนะครับฝนตก มานอนพักอยู่ที่นี่2 คืนนะครับก็ฝนตกทั้ง2 คืนเลย นะครับเนาะ ถึงแดดจะไม่ดีนะครับระบบไฮโวลต์นะครับระบบไฮโวลต์ดีตรงที่มีจำนวนแผงเยอะก็สามารถชาร์จลงได้นะครับ ตอนนี้นะครับระบบเขาแจ้งสถานะบอกว่าผลิตไฟได้นะครับก็นำไปใช้นะครับนำไปใช้ก่อนนะครับนำไปใช้หมดเลยตอนนี้นะครับ นำไปใช้หมดเลย นะครับ นะครับ เดี๋ยวดูสถานะการชาร์จลงแบตนะครับตอนนี้เขาชาร์จลงแบตไม่ได้นะครับเพราะว่า โหลดที่ใช้ โหลด แผงไฟที่ผลิตได้จากแผงนะครับนำไปใช้ที่โหลดก่อนนะครับโหลดที่ใช้ก็จะมีนะครับ150 วัตต์นะครับก็โดยประมาณก็มีตู้เย็นนะครับ สองตัวนะครับ ในวัดนี้ก็จะมีอุปกรณ์การใช้มีหม้อหุงข้าวมี หลอดไฟ นะครับหลอดไฟแต่ละ โดยประมาณ ตีให้ประมาณสัก20หลอดนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ การน้ำร้อน ทั่วไปนะครับแต่ละแพแต่ละลำนะครับก็จะมีอุปกรณ์ทั่วไป นะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับการทำงานของ ไฮบริดนะครับ แล้วก็มี backup ตัวนี้เป็นการไฟฟ้านะครับ เนาะ ก็คือเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ โชว์สถานะขึ้นชาร์จแบตเตอรี่พร้อมแล้วก็เอาไปใช้งาน นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ สามารถรับไฟจากการไฟฟ้าได้นะครับ ถ้าหากไฟจากการไฟฟ้านะครับ ขึ้นโชว์ ตัวสีกลมๆนี่คือไฟของการไฟฟ้ารองรับแล้วนะครับ เราใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นการไฟฟ้านะครับ เป็นการไฟฟ้า นะครับ โดยนะครับในตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ของ AC นะครับ ถ้าเราปิดตัวนี้นะครับ ไอ้เจ้าจุดตัว กลมๆข้างบนเนี่ยครับที่เป็น ไฟการไฟฟ้าเนี่ยครับเขาก็จะหายไปนะครับ ตัดนะครับหายไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเปิดนะครับ นะครับเขาก็จะมีไฟการไฟฟ้าโชว์นะครับเขาก็จะมีไฟการไฟฟ้าโชว์ นะครับ เสร็จแล้วเขาทำไฮบริดกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผม ขอเปิดตู้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะโชว์สถานะนะครับ แบตเตอรี่หมดแล้วก็ แผง ไม่ชาร์จตอนกลางคืนนะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวเราลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับแผงโซลาร์เซลล์หายไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาแบตเตอรี่ลงนะครับ เอาแบตเตอรี่ลง พอเอาแบตเตอรี่ลงนะครับ ชุดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เขาก็จะไม่มีเขาก็จะจับได้ว่าแบตเตอรี่ไม่มีแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับเขา ใช้ไฟจาก ชุดการไฟฟ้าสำรองจำลองเราเนี่ยครับ ก็คือเป็นชุด backup นะครับ ชุด backup ตัวนี้นะครับ นะฮะ ก็ นะครับบายพาสไฟเข้าไปใช้นะครับ โดย ไฟที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็ยังติดปกตินะครับ อันนี้เป็นไฟจากโซลาร์เซลล์ที่ออกมาจาก ระบบนี้ปกตินะครับ เสร็จแล้วนะครับ หาก อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเขาจับได้ว่าแบตเตอรี่ ชุดที่เขาใช้เนี่ยครับชุดเป็นชุดของเขานะครับชุดใหญ่เนี่ยครับก็คือ ถ้าอินเวอร์เตอร์เขาจับได้ว่ามีแบตเตอรี่นะครับเขาจะผลักนะครับ เขาจะผลักไฟนะครับ การไฟฟ้าออกไป นะครับผลักไฟการไฟฟ้าออกไป เพื่อจะมาใช้ เจ้าแบตเตอรี่ของเขานะครับ โดยการตั้งค่าก็อยู่ที่การตั้งค่าของทางทีมงานเรานะครับ นะฮะตอนนี้เมื่อกี้เขาผลักออกไปแล้วนะครับเขามีการมอนิเตอร์ จับโวลต์ของแบตเตอรี่ได้นะครับเขาก็ผลักการไฟฟ้าไว้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอรุ่งเช้าขึ้นมานะครับ ถ้ามีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เขาก็จะนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ผมยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ รอให้เขามิเตอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วไฟการไฟฟ้านะครับ ไฟการไฟฟ้านะครับเขาก็จะ ถูกชาร์จอยู่อย่างนี้ครับ โดยที่ การใช้เขาก็จะน้อยลงนะครับแบตเตอรี่เขาก็จะ แบตเตอรี่เขาจะก็อยู่ได้นานมากกว่าเดิมนะครับอันนี้คือเป็นแผนที่2ของผมนะครับ เสร็จแล้วแผนที่3นะครับ แผนที่3ก็คือนะครับหากมีพายุฝนเข้านะครับโดย แถวนี้นะครับหากมีพายุฝนเข้าเป็นเดือนนะครับ จำลองเป็นแบตเตอรี่แบตหมด นะครับ การไฟฟ้าจำลองนะครับการไฟฟ้า backup ตัวนี้เข้ามาใช้งานแล้วก็มาชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ ชุด แบตเตอรี่ชุดนี้แบตหมด นะครับ หลวงพ่อนะครับสามารถที่จะต่อไฟจากเครื่องปั่นไฟเข้าไปในระบบได้เลย นะครับ เข้าไปในระบบได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ไฟโซลาร์เซลล์สถานะการใช้นะครับ จะมีไฟกระพริบอยู่สองฝั่งนี้นะครับ เขาจะโชว์ว่าตัวนี้มีไฟมาแล้วนะครับตัวนี้โชว์ว่ามีการใช้ไฟอยู่นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้นะครับ ยังไม่มีไฟมานะครับเดี๋ยวผมจะจำลองนะครับ จาก power box ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเถิบมาใกล้ๆหน่อย นะครับ power box ตัวนี้นะครับผมจำลองแทนเครื่องปั่นไฟนะครับ หลวงพ่อสามารถสตาร์ทเครื่องปั่นไฟนะครับแล้วเขาก็จะมีไฟออกมาสองสายนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น N ฝั่งไหน L ฝั่งไหนนะครับ เพราะอยู่ที่แพนะครับแถวนี้ไม่สามารถที่จะตอกเสาดินลงได้นะครับ ก็หลวงพ่อก็ใช้จำลองแทนได้เลยนะครับก็คือ สตาร์ทเครื่องปั่นไฟนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปในสายนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ ตอนนี้นะครับเขาใช้ไฟจากนะครับเขาใช้ไฟจาก เครื่องปั่นไฟแล้วนะครับแต่ไฟโซลาร์เซลล์เขาก็ยังอยู่นะครับ แต่ ATS ตัวนี้เขาสลับไฟนะครับ เพื่อจะมาใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ เขาจะสลับอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวผมถอดออกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่า เขาจะคืนไปใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับพร้อมดูหลอดไฟ นี่ครับ เขาคืนไปนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูเจ้าตัว ATS นะครับ เนี่ยครับ เครื่องปั่นไฟทำงานนะครับ พอดับเครื่องปั่นไฟ นี่แหละครับ เนี่ยครับ ทุกอย่าง นะครับทุกอย่างจะผ่านระบบตู้ตัวนี้หมดนะครับหลวงพ่อไม่ต้องต่อยุ่งยากอะไรเลยนะครับก็จะผ่านเข้าอันนี้เป็นเบรกเกอร์ของทางวัดนะครับ ก็ผมเปลี่ยนเป็น30แอมป์ให้หลวงพ่อนะครับจากเดิมเป็น10แอมป์เปลี่ยนเป็น30แอมป์เพื่อจะใช้ รองรับกับโหลด แพจำนวน14ลำนะครับ นะฮะ โดยการจำลองโดย การคิดแผนแบบนี้ก็คือนะครับ ของหลวงพ่อนะครับในระบบเดิมนะครับ ก็คือก็จะเป็นแค่จำนวนชุดอย่างนี้ใช่ไหมครับพอระบบเขา แบตเตอรี่เสียหรือระบบเขาเสียไปนะครับหลวงพ่อก็จะไม่มีไฟใช้เลย นะครับ หลวงพ่อจะไม่มีไฟใช้เลยนะครับ ในส่วนของ ทางผมก็เลยคิดนะครับในหลวงพ่อนะครับให้เรามาติดตั้งชุด5กิโลวัตต์พร้อมแบตเตอรี่นะครับชุดนี้นะครับในการใช้แพนะครับก็ถือว่าการคำนวณคร่าวๆก็ถือว่าอยู่ได้ในตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วระบบนี้นะครับจะได้ทำงานก็ต่อเมื่อมี ฝนฟ้าหรือไม่มีการชาร์จแบต ไม่ได้นะครับโดยประมาณ ผมตีให้เลยโดยประมาณ2 อาทิตย์นะครับระบบไฟฟ้าถึงจะได้เข้ามาใช้เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ นะครับ10กิโลวัตต์นี้ใช้กับวัดนี้เหลือๆนะครับ ระบบนี้ก็จะเป็น backup นะครับเป็นระบบที่2นะครับ ส่วนเครื่องปั่นไฟก็จะเป็นระบบที่3นะครับ คือ ถึง ระบบใหญ่มีปัญหานะครับระบบเล็กก็ยังที่จะใช้การได้นะครับหากระบบเล็ก ยังมีปัญหาอยู่หลวงพ่อสามารถสตาร์ทเครื่องปั่นไฟผ่านเข้าไปในระบบ ใช้ทั้ง 14 แพ ได้เลยนะครับ ก่อนที่นะครับหลวงพ่อต้องมีไฟใช้นะครับก่อนที่ช่างจะเข้ามาถึง นั่นเองนะครับ นะฮะนี่เป็น ผลงานการติดตั้งของเรานะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะในระบบแบบนี้นะครับมี1 2 3เพื่อจะเป็น ไฟ backup นะครับใน พื้นที่ที่ไม่มีไฟการไฟฟ้าใช้มันต้องมี ระบบสำรองอยู่ที่ อย่างน้อยๆมี1นะครับ เป็นระบบสำรองนะครับอย่างน้อยมี1นะครับถ้ามี2ได้จะยิ่งดีไปใหญ่นะครับ การที่ไม่มีไฟใช้ในตอนกลางคืนนะครับมันก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับตอนที่เข้ามาดูหน้างานใหม่ๆนะครับก็เห็นหลวงพ่อ มีไฟใช้แบบถูๆไถๆก็ สงสารอยู่เหมือนกันนะครับ นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ หากใคร สนใจการติดตั้งนะครับ หรือการดีไซน์แบบนี้นะครับ ก็ให้โทรเข้ามานะครับ เบอร์โทร 080-6511686 นะครับ ID Line ก็ TOP230128 นะครับ Top Solar Cell อยุธยานะครับ นะฮะ วันนี้ก็ นะครับ ใช้เวลาอัดคลิปมาสักระยะแล้วนะครับ ก็ ทาง Top Solar Cell นะครับ ก็จะขอ จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ Top Solar Cell ขอสวัสดีครับ